สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องพลายแก้วตังๆ นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม หรือเป็นสะพานบุญนะครับ บอกต่อนะครับผม ให้คนนะครับกดติดตามช่องพลายแก้วด้วยนะครับผม เมตตานะครับ เป็นสะพานบุญนะครับ บอกต่อได้นะครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ นะครับผม แบบเมตตาครับ กดติดตามครับ ช่องพลายแก้วด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่เปิดใหม่นะครับผม ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ครับผม ให้พลายแก้วด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆ ครับผม เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ตามนะครับ พลายแก้วตังๆ ด้วยครับผม ปล่อยช้างนะครับ พลายแก้วเดินกินหญ้านะครับ ในป่าครับผม อุดมสมบูรณ์นะครับผม หญ้าเขียวชอุ่ม เป็นกำลังใจครับผม ให้พลายแก้วนะครับ ช้างตกงานด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้พลายแก้วด้วยนะครับผม ช้างตกงานครับผม ตอนนี้อยู่พัทยานะครับ ฝากกดติดตามนะครับผม พลายแก้วด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้พลายแก้วด้วยนะครับผม พลายแก้วครับ อายุ 21 ปีนะครับผม เป็นช้างบ้านครับ บ้าน เป็นช้างอยู่อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เป็นช้างนิสัยดีเชือกหนึ่งนะครับผม ติดตามด้วยนะครับผม นิสัยดีเชือกหนึ่งครับผม นิสัยดีแล้วก็สูงสง่าครับผม สูงครับ ความสูงไม่แพ้ใครเลยนะครับผม ความสูงนี่ไม่แพ้เชือกไหนเลยนะครับผม มีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ หันงาถ่ายรูปได้นะครับ หรือจะอุ้มครับ ถ่ายรูปได้ครับผม มาเลย พลายแก้วมา มา ชิดมาเยอะ ไปบ้านเยอะ มาเร็ว เดินไปบ้านมา มา ชิดมา มาแล้วมา มา ชิดมาเร็วๆ มา เดินมาแล้ว มาแล้วมา มา มา ชิดมา มา ก็ไหนฮะ ชิดมา มาเร็ว มา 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 มาแล้วมา ชิดมา ขี่จีน่าเทิน มา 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 มาเร็ว มาเร็ว พลายแก้ว มาแล้วมา เยอะ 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 มายุงเยอะด้วยครับผม ครับ ฝนตกครับ ยุงหลายครับผม มาเลยครับ มาเลยพลายแก้วมาเลย มาเร็ว มาเร็วพลายแก้วมา มาทางนี้ครับ มาทางนี้ ไปบ้านไปกินน้ำ เก็บอาบน้ำอาบท่าครับผม มา ฮะ ป่าครับ ป่าครับ มีแต่หญ้าครับ มา ขึ้นมา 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 เดินมา